Fuji X T สามสิบ Mark สาม นะครับ กล้องเรโทรพกพาง่ายที่อัปเกรดแรงกว่าเดิมโดย X-Processor ห้า นะครับ ถ่าย หก เค Open Gate รองรับการถ่ายวิดีโอแนวตั้ง ถ้าอยากรู้ว่าน่าเล่นขนาดไหนเนี่ย วันนี้นนท์จะพาไปลองใช้งานจริงกัน โดยเราจะเดินถ่าย street กันทั้งวันเลย มาดูกันเลยว่าภาพที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปจาก EC Mall กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ เราลงคลิปใหม่ๆแบบนี้ทุกสัปดาห์นะ เราจะมาทดสอบการถ่ายภาพนิ่งกันนะครับ โดยฟิล์ม Simulation ที่มีมาใน X T สามสิบ Mark สาม เนี่ยมีมากถึง ยี่สิบ สีนะครับ โดยบน Dial เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ สิบ ค่าด้วยเราสามารถ custom ได้ว่าจะให้สวิตช์ไหนนะครับ เป็นค่าสี Simulation ไหนนะครับ โดยต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะถ่ายด้วย Aquos Standard นะครับ แล้วเรามาดูกันว่าภาพที่ได้เป็นยังไงนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันใช้ฟิล์ม Simulation ที่เป็นสี Nostalgic Negative นะครับแล้วก็ Reala Age กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาพที่ได้สีจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยการมีฟิล์ม Simulation ก็คือเวลาที่เราเดินถ่าย street แบบนี้หรือว่าถ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยแทนที่เราจะคิดเยอะเราก็แค่ถามตัวเองว่าวันนี้เราอยากจะเล่าภาพด้วยโทนสีแบบไหนหรือ feel แบบไหนนั่นเองฟิล์ม Simulation ที่มีมาใน X T สามสิบ Mark สามเนี่ยมีมากถึง ยี่สิบ สีเลยนะครับโดยเราสามารถ custom เองได้อีกนะครับอีกทั้งทุกสีเนี่ยยังมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับเราสามารถถ่ายจบหลังกล้องได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอเลยนะอีกหนึ่งสิ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือในส่วนของระบบโฟกัสนะครับโดย X T สามสิบ Mark สาม เนี่ยได้เพิ่มระบบ เอ ไอ โฟกัสในส่วนของสัตว์เลี้ยงแล้วก็พาหนะมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายเจ้าเหมียวตัวนี้กันแล้วมาดูว่าภาพที่ได้เป็นยังไงนะครับ ในเรื่องระบบโฟกัสนะครับนนท์มองว่าระบบโฟกัสของ X T สามสิบ Mark สาม เนี่ยทำมาได้ดีเลยนะโดยนนท์เนี่ยได้เปิดโหมดโฟกัสต่อเนื่อง เอ เอฟ ซี นะครับแล้วตั้ง tracking ไว้นะครับจากนั้นแต่ที่บริเวณหน้าจออ่ะเขาก็จะทำการ tracking แล้วติดตามสิ่งที่เราติดตามไว้นะครับโดยเมื่อเราเดินเข้าเฟรมหรือว่าโฟกัสสิ่งของต่างๆที่มีการเคลื่อนที่นะครับรวมถึงคนที่เดินตัดหน้าผ่านไปผ่านมาเนี่ยตัวกล้องก็อาจจะมีบางครั้งที่อาจจะหลุดไปตัดคนอื่นบ้างแต่เขาก็จะกลับมาติดตามในบริเวณของสิ่งของหรือว่าคนที่เราเลือกไว้นะครับซึ่งมันจะหันกลับมาอย่างรวดเร็วโดยที่เราไม่ต้องนั่งกดหรือว่าเปลี่ยนจุดโฟกัสใหม่ให้ยุ่งยากนั่นเองโดยภาพที่ได้นะครับในแต่ละรูปเนี่ยแทบจะไม่มีอาการหลุดโฟกัสเลยแล้วยังคมชัดในทุกๆรูปนะครับต่อมานะครับเรามาทดสอบระบบโฟกัสและก็การถ่ายต่อเนื่องของเจ้า X T สามสิบ Mark สาม ตัวนี้กันนะครับโดย X T สามสิบ Mark สาม ตัวนี้ครับเมื่อเปิด Mechanic Shutter นะครับเขาจะสามารถถ่ายต่อเนื่องได้สูงสุดแปดภาพต่อวินาทีนะครับแล้วก็เมื่อเปิด Electronic Shutter เนี่ยจะสามารถถ่ายได้สูงสุด สามสิบ รูปต่อวินาทีนะครับแต่จะมีข้อจำกัดอยู่นะเมื่อเปิด Electronic Shutter เป็น สามสิบ รูปต่อวินาทีเนี่ยเขาจะทำการ crop ภาพนะครับโดยเราจะไปดูกันนะครับว่าภาพที่ได้จะเป็นแบบไหนนะครับอันนี้นนท์ทดสอบระบบการถ่ายต่อเนื่องนะครับโดยนนท์เนี่ยให้พี่พลอยนะครับออกไปยืนห่างๆกล้องแล้วเดินเข้ามาหากล้องนะครับโดยนนท์จะตั้งกล้องเป็นระบบถ่ายต่อเนื่องนะโดยนนท์เนี่ยได้ตั้งกล้องไว้ที่โหมดถ่ายต่อเนื่องแล้วลองเริ่มจาก Mechanical Shutter ก่อนโดยความเร็วสูงสุดของกล้องเนี่ยจะอยู่ที่ แปด รูปต่อวินาทีนะครับ ต่อมานะครับเรามาทดสอบการถ่ายในพื้นที่แสงน้อยกันนะครับโดยหลังจากที่ผมทดสอบในพื้นที่แสงน้อยเนี่ยผมพบว่าเมื่อดัน ไอ เอส โอ ไปจนถึง หมื่นสองพันแปดร้อย เนี่ยมันแทบจะไม่ค่อยเห็น noise เกิดขึ้นนะ แต่ว่ามี noise เกิดขึ้น แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นวุ้นจนน่าเกลียดนะครับ ในการถ่ายแสงน้อยหรือว่าบริเวณที่contrast ต่ำเนี่ย T สามสิบ Mark สามเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะโฟกัสแทบจะไม่มีอาการลังเล หรือว่ามีอาการหลุดไปจากจุดที่เราตั้งใจเลือก tracking นั่นเอง ต่อมาเรามาทดสอบการถ่ายแบบ portrait กันนะครับ โดยผมได้เปลี่ยนเลนส์จาก สิบสาม สามสิบสาม นะครับมาเป็นเลนส์ ยี่สิบสาม เอฟ สองจุดแปด ตัวใหม่นะครับโดยเลนส์ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเห็นภาพที่ได้จากเลนส์นี้เต็มๆนะครับสามารถไปดูได้ที่คลิป เอ็กซ์ อี ห้า ของพี่เต้ได้เลยนะครับ X T สามสิบ Mark สาม นะครับถ่าย portrait ออกมาได้ค่อนข้างดีเลยเนื่องด้วยเขามีโหมด Portrait Enhancer นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Fuji มาตั้งแต่รุ่นก่อนๆแล้วนะครับที่จะทำให้ตัวผิวของนางแบบเนี่ยมีความเรียบเนียน แล้วก็สามารถเลือกระดับได้ตั้งแต่น้อยกลางแล้วก็มากนะครับซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เนี่ยภาพ portrait ที่ได้จาก X T สามสิบ Mark สามเนี่ยออกมาดูดีเลยนั่นเอง อีกส่วนหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้ในส่วนของระบบโฟกัสนะครับที่มีการยกระดับขึ้นมาเพราะใช้ชิปประมวลผลแบบใหม่ก็คือ X-Processor ห้า นะครับทำให้การโฟกัสเนี่ยมีความแม่นยำเมื่อเราใช้งานจริงๆเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับแค่ยกกล้องขึ้นมากดชัตเตอร์ครึ่งหนึ่งกล้องก็จับที่บริเวณใบหน้าหรือดวงตาของนางแบบโดยอัตโนมัตินะครับในโฟกัสเนี่ยจะล็อกที่ตาเลยถึงแม้ตัวนางแบบเนี่ยจะมีการขยับตัวการหันหน้าตัวระบบโฟกัสเนี่ยจะยัง detect ในส่วนของบริเวณตัวนางแบบหรือว่าบริเวณหัวนะครับหรือว่าการเปลี่ยนองศาเล็กๆน้อยๆเนี่ยกล้องก็ยังตามทันตลอด และอีกหนึ่งข้อดีของเซนเซอร์ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ล้านพิกเซล X-Trans CMOS สี่ ที่มาใหม่นะครับก็คือเมื่อทำงานร่วมกับ Portrait Enhancer หรือว่า Film Simulation นะครับภาพที่ได้เนี่ยจะยังคง texture รายละเอียดนะครับแล้วก็ยังมีการไล่โทนที่ดีมากขึ้นอีกด้วย ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่พลอยลองถ่าย vlog ดูนะครับโดยเจ้า Fuji X T สามสิบ Mark สาม ตัวนี้ครับสามารถถ่าย หกจุด สอง เค Open Gate ได้นะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่พลอยเนี่ยลองถ่ายดูแล้วเราดูว่าเมื่อเรานำภาพหรือว่าวิดีโอที่เราได้มาเนี่ยไปทำการ crop หรือว่าเปลี่ยน ratio ภาพที่ได้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
โอเค ตอนนี้นะคะพลอยก็ลองเดินถ่าย vlog ด้วย X T สามสิบ Mark ทรี กันนะคะ โดยตัวนี้เขาก็จะไม่มีกันสั่นมาให้ในตัวนะ แต่ว่าถ้าใครมีเลนส์ที่มีกันสั่นก็สามารถเปิดกันสั่นได้นะคะ แบบนี้ นี่ ชื่อ โอเค ภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบ Open Gate หกจุด สอง เค
เรื่องระบบกันสั่นนะครับสำหรับระบบกันสั่นในวิดีโอของ X T สามสิบ Mark สาม เนี่ยมีระบบ Digital Image Stabilization มาให้นะครับ ซึ่งจะทำการ crop ภาพไปนิดนึงเพื่อนำมาประมวลผลเพื่อแก้อาการสั่นนั่นเอง จากการใช้งานของผมนะครับ ผมรู้สึกว่าระบบกันสั่นเนี่ยสามารถช่วยได้ในประมาณหนึ่งแต่จะยังมีอาการสั่นอยู่นะครับ ผมจึงแนะนำว่าเราควรจะใช้ร่วมกับ gimbal นะครับถึงจะลดอาการสั่นได้อย่างแน่นอนนั่นเอง อีกหนึ่งสิ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับคือ Short Movie Mode นะครับเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากๆเลยใน X T สามสิบ Mark สาม ตัวนี้นะครับสำหรับงานวิดีโอก็คือ Short Movie Mode นะครับเป็นการถ่ายแบบ เก้าต่อ สิบหก ซึ่งเหมาะมากสำหรับคนที่เน้นลงคลิปแนวตั้งบนโซเชียลนะครับหรือลงสตอรี่สั้นๆโดยเราสามารถเลือกได้ว่าจะถ่ายคลิปสั้นๆ ความยาวประมาณ สิบห้า สามสิบ หรือ หกสิบ วินาทีนะครับโด เมื่อเราเริ่มอัดเนี่ยหน้าจอจะมีตัวเลขนับบริเวณด้านซ้ายนะ ให้เราเห็นชัดๆว่าเหลือเวลาเท่าไหร่เหมาะมากสำหรับคนที่ตั้งใจถ่ายคลิปสั้นๆ ไม่อยากจับเวลาเองนั่นเอง ในส่วนของดีไซน์นะครับ ดีไซน์ของ X T สามสิบ Mark สาม เนี่ยยังคงดีไซน์เรโทรแบบเดิมของตระกูล X T ไว้ครบถ้วนนะครับ แต่จะมีการปรับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นเมื่อเทียบกับ X T สามสิบ Mark สอง นั่นเอง โดยตัวกล้องเนี่ยจะมีน้ำหนักที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบแปด กรัมนะครับ รวมแบตเตอรี่และการแล้ว ถือว่าเบามาก เป็นน้ำหนักที่เหมาะสำหรับการติดตัวไปในทุกวัน ใส่กระเป๋าข้าง กระเป๋าคาดเอว หรือสะพายเดินคล้องคอตลอดทั้งวันก็ไม่เมื่อยเลย ส่วนที่เปลี่ยนแปลงและเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับก็คือ Film Simulation Dial บน top plate นั่นเองที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งของเดิมเนี่ยจะเป็นปุ่มสำหรับเปลี่ยนรูปแบบการถ่ายจากการถ่ายภาพเดี่ยวเป็นถ่ายต่อเนื่องนะครับ Dial หมุนโทนฟิล์มเนี่ยสามารถหมุนได้โดยทันทีเหมือนกับกล้องรุ่นพี่ตัวหมุนออกแบบมาให้หยิบใช้งานได้อย่างรวดเร็วสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนภาพระหว่างการถ่ายรูปนั่นเอง ซึ่งจะสนุกมากขึ้นกว่าเดิมแบบรู้สึกได้เลย โดยจอ แอล ซี ดี นะครับจะเป็นจอ แอล ซี ดี ขนาด สาม นิ้วแบบทัชสกรีนนะครับแต่ไม่ใช่ทัชสกรีนเต็มระบบนะ จะเป็นทัชสกรีนได้เฉพาะการโฟกัส การล็อกโฟกัสนะครับแล้วก็การเลื่อนดูภาพซ้ายขวานะ ส่วนความละเอียดจะมีความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ล้านนะครับ ให้สีที่ดีคมชัดแม้กระทั่งกลางแจ้งนะครับ หลังจากที่นนท์ใช้ Fuji X T สามสิบ Mark สาม มาทั้งวันนะครับ ทั้งเดินถ่าย street ถ่าย Portrait ลองถ่ายทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะครับ นนท์ว่ากล้องตัวเนี้ยมีจุดเด่นที่ชัดเจนมากๆเลย คือถูกออกแบบมาเป็นกล้องที่มีความจริงจัง แต่มีความพกง่ายนั่นเองสำหรับคนที่ใช้กล้องและต้องการให้กล้องเนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันของเราจริงๆนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ X T สามสิบ Mark สาม ในวันนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ วันนี้นนท์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ